สวัสดีครับทุกคนไม่ได้เจอกันนานนะครับอยู่กันกับเกม The Radio Tower ครับไปกันเลย
Hey, Johnny.
เฮ้จอห์นนี่ขอโทษที่แจ้งล่วง หน้ากระทันหันนะ
Sorry for the short notice, but we really need communication in that area restored as soon as possible.
แต่เราจำเป็นจริงๆที่ต้องฟื้นฟูระบบ สื่อสารตรงนั้นให้เร็ว ที่สุด ไม่ต้องห่วงบอสคุณจ่าย
Don't worry, boss, you're paying me triple the usual, so I'll be quick.
ให้ผม 3 เท่าเพราะฉะนั้น งานจะเสร็จ เร็วที่สุด ฮ่าฮ่านั่น แหละใช่
That's the spirit.
เลยขอแค่
Just remember, the tower is right on the edge of the evacuation zone, so lay low, right?
จำเอาไว้หอคอยอยู่ ตรงเขตอพยพ พอดีระวังตัวไว้ ล่ะ อ๋อเปิดวิทยุมา กัน มาทำงานทีหนึ่งนี่แบบว่าทำไมมันต้อง เข้าป่าลึกขนาดนี้ ไม่ต้องพูดเยอะเลย เมาส์โคตรไวตอนนี้เรามาคนเดียวเลยเนี่ยวิ่งได้ด้วยนะอยากลองวิ่งกลับจังเลยแต่ว่าเกมมันน่าจะไม่ให้กลับนะผมว่าซูมได้คลิกขวาซูมน้องแมว โย่ อะไรอะไรผมทำมืออะไรโย่เล็บโย่เหรอโอเคเรามีของที่เราจะต้องเข้าไปเอาข้างในนี้นะครับ กดคลิกซ้ายเพื่อ interact โอเคสายไฟเต็มเลยเว้ยตรงนี้โอ้เสียงเดินก็ค่อนข้างที่จะเร้าใจนะ อ๋ออุปกรณ์ หยิบมาก่อน get on the ladder นะครับทำงานเลยดีกว่า เอาจริงวะเนี่ย อันนี้คือจริงจังเลยวะเนี่ย ล็อกดาวน์ อ๋อ ข้างล่างเราไม่มีอะไรเนาะ โอเค อ๋อเปิดอย่างนี้ได้แล้วก็ไงต่อ แล้วก็เก็บแล้วก็ปีน โอเคไม่ยากเลยนะเอ้ยเรารีบได้ครับทุกคนรีบได้ นี่คืออะไร ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวโดนน้องแมวเหรอโอ้โห ชิบหายแล้วครับทุกคนเราคือถ้ามันมีหลายจบหลายรูปแบบแล้วก็ นี่นะครับ bad ending ขออนุญาตเราก็ต้องปลดล็อกเหมือนเดิม ปึ๊บ อ๋อตามสีเหรอ ได้อยู่จัดไป ปิดตูไหม ปิดตู มีอีกาครับไม่ตกใจครับขออนุญาตเลย โดนมาแล้วเมื่อกี้ แค่นี้ชิบชิบ โอ้ลมแรงมากทุกคนโหเสียวเหมือนกันนะนี่ขนาดเล่นเกมยังมีแบบ จิกตีนนิดหน่อยนะครับ แต่มันชิลผมว่าผมชิลนะ เกมธรรมดาครับทุกคน โอ้ยธรรมดาโอ้มันก็ต้องมีบ้างของมันเก่าของมันเก่าขนาดนี้นะครับมันก็ต้องมีกันบ้าง เอ้ย อะไรกัน เล็กๆน้อยๆนะครับแค่นี้ไม่ตกใจแน่นอน โอ้แต่มันมีหอบว่ะเก็บ stamina ไว้ชิงโชคด้วยนะครับทุกคนคงไม่มีอะไร ตามมาใช่ไหมโอ้ย ผมรีบเกิน <laughs> ยังไม่ถึง โอเค อะไรอ่ะ อ๋อมันไม่มีอะไรไปโซ่ ไอ้เราก็ตกใจแม่ อีกสูงไหมเนี่ย What the fuck เฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่แล้ว Run shift or throw in that is slow down โอเค เอาดิครับเอาดิครับมาดิครับผมโอ้มันอยู่ตรงตีนผมแล้วมันอยู่ตรงตีนผม เอาแล้วมา โอเค ไปครับ Let's go เอาดิครับไปดิครับเฮ้ยผมช้าเนี่ยเอาจริงเฮ้อ อย่าเพิ่ง โว้ย ทันเว้ยทันเว้ย โอ้ย อีกสักหน่อยดิ อย่าเพิ่ง โอเคโอเค อย่าเพิ่ง เสียงหายไปแล้ว เสียงหายไปแล้วทุกคนเอาจริง เสียงหายเสียงหาย โอเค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  รอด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 ไฟเดอะโฟน เอาโฟนนี่ไง โอ้ โหทุกคน คือแบบ มันไม่ได้แล้วอ่ะอะไรเอาคืออะไรวะน่ะอัพขึ้นบนเหรอบนหรือล่างวะขึ้นบนเราต้องช่วยทุกคนครับผมคิดว่าข้างบนน่าจะต้องช่วยทุกคนนะ เราลองช่วยทุกคนดีกว่าครับตัวนี้มาI see all is a ฉันเห็นทุกอย่างเลย อ๋อ เดี๋ยวนะผมระเบิดทิ้งเหรอหรือไงเนี่ยโอ้ โอ้ โอ้ แรงระเบิดครับทำให้เราแตกเอาสุดท้ายเราก็ไม่รอดครับ โดนสั่นสะเทือนจากแรงลมระเบิดครับผมจะเรียกอีกทางนึงครับทุกคนแป๊บนึงนะจัดไป อันนี้เราจะไม่ฆ่าน้องแมวนะ <laughs> อ๋อมันอย่างนี้ได้เลยโถ่เอ้ยมันรัวๆผมนึกว่ามันต้องกดค้างไงทุกคนผมว่าแล้วทำไมมันช้าจัง ไม่ตกใจครับอันนี้จำได้ เราอยากรู้ว่าถ้าเราแบบว่าอโลนอะไรเมื่อกี้น่าจะเป็นแบบ เอาตัวรอดแค่คนเดียวนะไม่ต้องติดต่อใครทั้งนั้นเราก็น่าจะ รอดและคนอื่นก็น่าจะแบบว่าเรียบร้อยแตก เรียบร้อยแตก เอาใหม่ เรียบร้อยหัวชนไปดิครับหัวชนฝาหน้าชนดิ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 นอันนี้เลือกลงเลยนะ เราไม่ช่วยใช่ป่าวะ and escape alone นะครับ เรียบร้อย I'm sorry I don't want to die ขอโทษนะฉันไม่อยากตาย6 เดือนต่อมานะครับ
Months after the virus started spreading, today, humanity's last hope, the Greenland Fortress, has fallen. The vaccine research has completely halted. We advise that you stay close to your loved ones and enjoy the end, peacefully. This is all from me today, and remember, stay strong and lay low.
อะไรวะแปลไม่ออก